มะเขือเทศเกือบหลุด <laughs> เดี๋ยวเอามะเขือก่อนนะ ทำไมไม่มีใครมาเก็บมะเขือเลยเนาะ ไม่เห็นมีคนมาเก็บมะเขือเลย <laughs> ออกลูกเยอะเลยเต็มต้นเลย รดน้ำก่อนเนาะ ดอกเยอะมากเลย เข้าสวนรดผักเนาะตอนเช้า โอ้รถขายของก็มาแต่เช้า <laughs> โอ้ลืมรดหรือเปล่าต้นนี้ทำไมแห้ง จังเลย เดี๋ยวดูก่อน ใบเขางอกมาใหม่เพื่อนที่จริงร่วงหมดแล้วมีแต่ดอกแต่ก่อนร่วงหมดก็เหลือแต่ใบทีนี้ผลิใบใหม่ ออกใบมาใหม่เลยนี่เพื่อนเป็นใบอ่อนมะนาวเนาะ เพิ่งออกใบมาใหม่ ออกใบอ่อนมา ต้นส้มโอ เป็นยังไงบ้างเนาะส้มโอปลูก มา1 อาทิตย์แล้ว <laughs> จะรอดไหมเนาะ ใส่กาบมะพร้าวแล้วเพื่อนที่โคนต้น ใส่ดินแล้วก็กาบมะพร้าวเพราะว่าหน้าแล้งเนาะ กลัวเขาแห้ง ตรงนู้นเป็นต้นมะม่วง ไม่เป็นไรมะม่วงยังไงก็เกิด <laughs> แต่ส้มโอนี่แหละ ก็แต่ ผักหวาน <laughs> เกิดหรือเปล่า เปิดน้ำประปาเพื่อนใส่โอ่งน้ำไว้ ให้เขา พักน้ำไว้ในโอ่งนิดนึงก่อนแล้วก็เอามารดต้นไม้ จะเอาสายยางรดเลยก่อนก็ ไม่ได้เนาะ ต้นผักหวานใบไม่เห็นมีเลย ไปไหนหมดแล้วใบ เล็กนิดเดียวเนาะนี่ ปลูกใหม่ปลูกแค่ประมาณ2 อาทิตย์เนาะนี่เพิ่งได้2 อาทิตย์นี่ โอ้ย หนักจังเลยต้น ไม่ใช่ต้น นี่บัวรดน้ำนี่ อะไรเนาะ รดมะนาวก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็ใส่กาบมะพร้าวเหมือนกันใต้โคนต้น ฝรั่งรดฝรั่งก่อน ฝรั่งกิมจูรดก่อนแป๊บนึง โอ้ยหนวกหูคนขายของจังเลย <laughs> โอ้ ทำไมใบหายไปไหนเนาะแมลงอะไรมากินหมดเลย มีแต่รอย แมลงกินใบเกือบหมด ไม่ชอบจังเลยชอบกินใบเนาะแมลงนี่ เป็นรูๆแบบนี้เนาะนี่